นี่แหละต้นแบบนี้แหละจังสิรอดพี่น้อง คนนี้แบบพัดวีไว้เพราะผักหวานเป็นต้นที่ปลูกยากมากนะคะ อันปลูกไปรอบแล้วนี่เป็นสิบต้นค่ะ ตายคือกัน แต่ต้นนี้ที่เพาะไว้นี่บ่ได้แยกไป ฝั่งโน้นปลูกคู่กับฝั่งทางโน้นค่ะ ปลูกคู่กับปะคำดีควายนะคะ แต่ก็ต้นปะคำดีควายน่ะยังอยู่ แต่ต้นผักหวานตายค่ะ นี่แม่ใหญ่ใหม่ อันนี้นะคะ มัดผูกไว้แล้วนะคะ ต้นผักหวาน มีต้นมะกรูดอยู่นี่น้อยหนึ่งต้นหนึ่งค่ะ แล้วฝั่งโน้นก็ต้นมะกรูดค่ะ โน่นฝั่งโน้น อันนี้ต้น ต้นสนกันยุงค่ะทุกคน สนกันยุง เดี๋ยวจะได้ไปปลูกไว้บ้านน้อยข้างเทิงค่ะ เอาไปไปไล่ยุงค่ะ เอาตกเอาต้นที่มันมีกระถาง ลงแล้วพี่น้องลงแล้วนะคะ มุมนี้ อันนี้สเลเตค่ะนี่ อันนี้สเลเต สวนกันยุงค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะนาว ตะไคร้หอมค่ะ อันนั้นก็ตะไคร้ไล่ยุงค่ะ ตะไคร้หอม แล้วนี่ก็ต้นกันเกาค่ะ ต้นกันเกาปลูกมักไว้กับต้นกล้วยกล้วยน้ำว้ากำลังออกปี นี่ค่ะมะกรูด มะกรูดต้องย้ายออกค่ะ มะกรูดต้องย้ายออก ให้ต้นผักหวานเราอยู่นี่ เราก็จะย้ายต้นมะกรูดออกไปปลูกเมื่อกี้เราถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าแล้วก็ตัดต้นไม้ตรงนี้เราฉีดไว้ก่อนค่ะ ฉีดพรมน้ำไว้ก่อน ให้มันชุ่มๆก่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ฝากช่องน้อยๆของแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ